อายเดินทางมาจากนาเมืองสารคาม เมืองที่มีสมญานามตะกะศิลาอีสาน
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมวิรพิชาติตอขรรค์ชัยฟาร์มจังหวัดมหาสารคามครับในช่วงนี้ก็ถือว่าเข้าฤดูหนาวแทบจะเต็มตัวแล้วนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมในการเพาะพัฒนาไก่นะครับจะค่อนข้างได้ลูกเจี๊ยบค่อนข้างเยอะนะครับได้ผลผลิตค่อนข้างดีเนื่องจากว่าความชื้นในอากาศค่อนข้างสูงก็จะทำให้เรามีโอกาสได้ตัวผู้มากกว่าตัวเมียนะครับในช่วงฤดูนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีพื้นที่มีคอกมีที่ว่างนะครับก็พยายามนำเข้ามาพัฒนาไว้ในช่วงนี้สำหรับ อี พี นี้ผมขออนุญาตมาตอบคำถามของพี่น้องที่สอบถามผมเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับนั่นก็คือประสบปัญหาในเรื่องของพ่อพันธุ์รังแกแม่พันธุ์โดยเฉพาะสายพันธุ์ป่าก๋อยเวลานำตัวเมียเข้าไปผสมเนี่ยตัวผู้มักจะจิกเตะรังแกตัวเมียทำให้ผลผลิตได้ไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้นะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วเราควรแล้วเรา มาฟังดูครับผมสำหรับสาเหตุที่ทำให้พ่อพันธุ์นั้นเกลี้ยกล่อมทำร้ายตัวเมียนะครับจะมีอยู่สองสาเหตุหลักๆที่ผมเจออยู่ประจำนะครับนั่นก็คือในเรื่องของสายเลือดเหล่ากอที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะมีสายเลือดก๋อยแล้วก็ง่อนมากพอสมควรโดยเฉพาะสองสายพันธุ์นี้จะมีความบ้าความดุอยู่ในตัวนะครับเวลาเรานำตัวเมียเข้าผสมบางทีนะครับไม่ได้ดั่งใจเขาก็จะเกิดอารมณ์เกรี้ยวกราดทำร้ายตัวเมียนะครับ สาเหตุที่สองนั่นก็คือโมโหหิวนะครับส่วนมากพี่น้องหลายๆซุ้มหลายๆฟาร์มนะครับก็จะเลี้ยงพ่อพันธุ์แบบ ไม่ให้อาหารเต็มที่นะครับกลัวพ่อพันธุ์อ้วนอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่านำเข้าผสมในช่วงที่กำลังเลี้ยงออกแข่งขันนะครับเป็นช่วงที่คุมอาหารเมื่อเวลาเขากินอาหารไม่อิ่มไม่เต็มไม่พอนะครับเวลาเราปล่อยตัวเมียเข้าผสมเนี่ยเขาก็จะทำร้ายตัวเมียนะครับนี่ก็คือสาเหตุที่สองสำหรับวิธีแก้เมื่อพี่น้องเจอปัญหาเบื้องต้นที่ผมเล่ามานะครับวิธีการก็คือพยายามเลี้ยงให้เขาอิ่มนะครับถ้าเป็นพ่อพันธุ์เนี่ยนะครับเลี้ยงให้เขาอิ่มให้เขาสมบูรณ์แข็งแรงและที่สำคัญก็คือนำออกมาปล่อยตะข่ายกว้างๆให้เขาเดินเขี่ยดินกินหญ้าระบายอารมณ์ในช่วงเช้าช่วงเย็นบ้างนะครับและที่สำคัญก็คือในเรื่องของอาหารการกินอย่าให้เขาอดอดอยากๆนะครับก็คือพยายามอย่าให้เขาผอมนะครับให้เขากินให้อิ่มให้เขากินให้เต็มที่เมื่อเขาอิ่มแล้วนะครับเขาก็จะผสมให้เราเนี่ยอย่างดีเลยนี่ก็คือเป็นวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆที่ผมทำอยู่นะครับถ้าเราอยากได้ผลผลิตดีให้จำไว้นะครับถ้าเราเลี้ยงพ่อพันธุ์ให้เลี้ยงให้สมบูรณ์ให้เขากินให้อิ่มอยากคุมน้ำหนักก็แค่พาเขาออกกำลังกายคล้ายๆกับการเลี้ยงออกแข่งขันนะครับนี่ก็คือเป็นวิธีการง่ายๆส่วนการดูแลตัวเมียนะครับการเลี้ยงแม่พันธุ์พยายามอย่าเลี้ยงให้เขาอ้วนมากเกินไปนะครับเน้นในเรื่องของข้าวเปลือกแล้วก็หญ้าสับแค่นี้นะครับง่ายๆในเรื่องของอาหารการกินคุณจะให้อาหารอะไรก็ได้อาหารไก่ไข่หรือว่าอาหารอะไรก็ได้นะครับก็สามารถให้ได้หมด แต่อย่าให้เยอะอย่าให้เขาอ้วน เพราะว่าถ้าอ้วนเนี่ยนะครับไขมันจะไปอุดตันในเรื่องของท่อรังไข่ จะทำให้แม่พันธุ์ของเรานั้นไม่ค่อยไข่นะครับ หรือว่าถ้าไข่ก็ไข่กระปิดกระปอยนะครับ ไข่ไม่เต็มที่ไข่ไม่ได้เยอะนะครับ จะทำให้เขาเบื่อในการผสมเบื่อในการออกไข่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลี้ยงพ่อพันธุ์เลี้ยงให้สมบูรณ์ให้เต็มที่นะครับ เขาจะได้ไม่โมโหหิว เลี้ยงแม่พันธุ์ให้ได้ผลผลิตดีนะครับ อย่าเลี้ยงให้เขาอ้วนนะครับ พยายามเน้นในเรื่องของข้าวเปลือกและก็หญ้าสับ หรือว่าปล่อยให้เขากินแบบนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการของผมที่ทำการเลี้ยงอยู่ แม่พันธุ์นะครับ ถ้าอยากให้เขาไข่ดีเนี่ย เมื่อเวลาเขาฟักลูกเสร็จเรียบร้อยแต่ละรุ่นแต่ละชุดนะครับ เราก็ทำการอาบน้ำแล้วก็ปล่อยเข้าฝูงแบบนี้ ให้อยู่กับหนุ่มๆที่คุมฝูงไล่ปี้เล่นในฝูงนะครับ หลังจากเราเห็นแม่ไหนเริ่มไข่นะครับ หรือว่าดูอาการหน้าแดงนะครับ ก้นหย่อนเริ่มไข่ เราก็ค่อยจับขึ้นไปผสมในล็อกผสมหนึ่งต่อหนึ่งกับพ่อพันธุ์หลัก นี่คือเป็นวิธีการง่ายๆที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ และแม่พันธุ์ทุกตัวสามารถใช้งานได้หมด จะไม่มีแม่พันธุ์ที่ต้องได้คัดทิ้งนะครับ ในเรื่องของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ถ้าเราสามารถถนอมเลี้ยงดูแลอย่างถูกวิธีนะครับ เขาก็สามารถตอบแทนผลผลิตให้กับเราได้มหาศาล และที่สำคัญก็คือเราก็สามารถลดต้นทุนในเรื่องของการนำเข้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นะครับ ถ้าเราสามารถผลิตในเรื่องของแม่พันธุ์ที่มีคุณภาพในฟาร์มได้ เราก็แค่เติมพ่อพันธุ์เข้ามาแต่ละปีสองปีนะครับ ปีละตัวสองตัวก็แค่นั้นเองนะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการขยายฝูงง่ายๆ แล้วก็บำรุงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้ประสบความสำเร็จง่ายๆ ลองนำไปใช้ดูครับผม ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องของเราด้วย สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ